ถ้าเราตั้งใจฟังให้ดีๆ อดีตกระซิบบอกเรา
เรามาขอพบอัลบัส ดัมเบิลดอร์
นั่นคงเป็นพี่ชายผม
โลกที่เรารู้จักกำลังจะหายไป กรินเดลวัลด์ทำลายมันด้วยความเกลียด ถ้าเราจะเอาชนะเขาก็ต้องเชื่อใจฉัน
นี่คือทีมที่จะโค่นพ่อมดที่ร้ายกาจที่สุดในรอบ100 ปี นักสัตว์วิเศษวิทยาผู้ช่วยคนสำคัญของเขา พ่อมดที่สืบเชื้อสายจากครอบครัวเก่าแก่อาจารย์คนหนึ่ง แล้วก็ มักเกิลด้วย
ดัมเบิลดอร์ขอให้ผมมอบบางอย่างให้คุณเจคอบ
คุณกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม
ใครล่ะจะไม่มาเสี่ยงกับเรา
เราออกไปกู้โลกกันใช่ไหม
นั่นน่าจะเป็นคนที่เก่งกว่าฉัน
เอาละหมุนตัวแต่ค่อยๆนะ
ก็หมุนเหมือนนายอยู่นี่ไง
สงครามของเรากับมักเกิล เริ่มต้น วันนี้
นี่มันที่ไหนกัน
ที่นี่คือห้องต้องประสงค์
ถูกต้องให้ฮัฟเฟิลพัฟ3คะแนน
ขอดู
มันอันตรายมากทรงพลังสุดๆถ้าตกอยู่ในมือคนผิดแล้วก็ เละเทะแน่
แล้วคุณได้มาจากไหนล่ะ
เป็นของขวัญคริสต์มาส